เขากำลังทำอะไรในการปกป้องประชาชน ในการปกป้องประชาชนจากเครือข่ายอาชญากรรมอาชญากรข้ามชาติ ผมคิดว่าสังคมไทยควรที่จะได้รับคำตอบนี้ ก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งนะครับ แล้วผมอยากจะขอร้องจริงๆว่าช่วยกันครับ ผมเองคนเดียวทำเรื่องนี้ไม่ได้ คงต้องขอให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ช่วยกันถามฝ่ายต่างๆ ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ช่วยกันทำหน้าที่ในการถามบุคคลที่เกี่ยวข้อง เอาความจริงออกมา เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ขอบคุณครับ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนใครมีคำถามก็ตั้งคำถามได้เนาะเดี๋ยวจะถามให้ ถามมาเร็วเดี๋ยวถามให้ระหว่างที่คุณโรมยังอยู่อยู่ อยากได้คำถามจากประชาชน อยากได้คำถามจากใครใคร
โรมถามนิดนึงได้ไหมคือตอนนี้มันมีประเด็นอยู่ก็คือ
เอาถามตรงนู้นหรือถามตรงนี้
ถามนี้ก็ได้ครับหรือว่าใครอยากได้ก็ได้ผมจะถามเรื่องที่ตอนนี้เขามีการตั้งข้อสังเกตกันเรื่องการฟ้อง สแลป อะครับจากพรรคประชาชนที่เกี่ยวกับที่จะมีการดำเนินคดีกับคนที่ไป พูดถึงประเด็นในเชิงว่าพรรคประชาชนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับ บี อาร์ เอ็น นะครับ
คืออย่างนี้ครับ ต้องยืนยันว่าพรรคประชาชนไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่อง บี อาร์ เอ็น แน่นอนนะฮะ คือเราคุยเรื่องตากใบกันมาตั้งนานนะครับ เราคุยเราพยายามผลักดันว่ามันควรจะมีกระบวนการยุติธรรมอย่างไรนะครับ เรามีการติดตามรัฐบาลในเรื่องเหล่านี้นะครับ อย่างจริงจังนะครับ ตั้งแต่วันที่รัฐบาลบอกว่าให้สนใจเรื่องอื่นก่อนดีกว่าไหม อย่าไปพูดถึงเรื่องตากใบอะไรเลย ทั้งๆที่จริงๆมันกำลังจะหมดจะขาดอายุความเนี่ย สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันคือความพยายามของพวกเราในการทำเรื่องนี้ แล้วถ้าเกิดเราไม่มีความแอคทีฟในเรื่องนี้เนี่ย สุดท้ายความยุติธรรมมันก็จะหายไป แต่มันก็กลายเป็นว่าก็มีคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ใช้เรื่องนี้นะครับ โดยการ discredit เราว่าเราคือพรรค บี อาร์ เอ็น เพื่อสร้างความเกลียดชัง เพื่อทำให้เสียงของเรามันไม่มีความหมาย เพื่อทำให้การทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับ มันถูกทำลายลง ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามันมีการทำอย่างเป็นขบวนการ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ต้องถามสังคมในวันนี้ครับ เรายอมรับกันไหมว่ามันมี ไอ โอ เรายอมรับกันไหมว่ามันมีคนที่มีความพยายามในการ organize เบื้องหลังอยู่นะครับ มันไม่ใช่แค่ตัวบุคคล ผมยอมรับว่า ไอ โอ มีตัวตนนะครับ มันไม่ใช่แค่ account นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันมีการทำอย่างเป็นระบบเพื่อทำลายพรรคประชาชน เพื่อด้อยค่าพรรคประชาชน สร้างความเกลียดชัง และถ้าเกิดเขาทำสำเร็จนะฮะ มันไม่ใช่แค่การทำลายพรรคประชาชนในฐานะที่เป็นฝ่ายค้าน แต่มันอาจจะรวมไปถึงการสร้างความรุนแรงที่มันมีบทเรียนหลายครั้งในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ถามว่าเราจะดูเบาเรื่องเหล่านี้ได้เหรอฮะ คือผมยืนยันอย่างนี้ว่า อย่างตัวผมเองเนี่ย ผมถูกฟ้องหมิ่นประมาทหลายกรณีนะครับ